ไหวเปล่า โอ้ ขึ้น ว้าโอ้โหหักศอกครับงานนี้ ขึ้นบ่อแบบหักศอกครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งด่วน นี่ครับ เฮ้ย Volvo EC 210B ทีมงานเสียโซครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้ โหดมากเลย บอกแข่งกันเลยนะ ถ้าไปอยู่ตรงนั้นคงจะมันดีนะ เอามาดูการทำงานของเจ้า Volvo นะครับ EC 210B LC หรือเปล่า ไม่ ดินนี้น่าจะเอาอยู่ครับ ฟันยาวมากเลย ไวดี เครื่องยนต์6สูบนะพี่น้องครับคันนี้ เครื่องยนต์ Volvo ครับ D6D 6 สูบ เทอร์โบ ใบแท็กนี่70 เซนนะครับ ใบแท็ก70 เซน บุ้งกีมีอาการแล้วครับบุ้งกี ตักดินใส่10 ล้อนะพี่น้องนะ ตัวนี้ก็หัวปลาดุกนะ โอ้ไวดีครับ รีดแรงม้าได้ที่159แรงม้าครับคันนี้ แหมถือว่าแรงนะ ถ้าเทียบกับโกเบนี่ โกเบแค่155หรือว่า155แหละ โกเบถ้าเทียบรุ่นกันนะ โกเบ200แต่ตัวนี้210นะ น้ำหนักอยู่ที่21 ตันกว่าครับ น่าจะประมาณ21 ตันครึ่ง สวยดีนะ โอ้ฝั่งนู้นวิ่งกันมันเลยครับ ดินแข็งนี่ไว้ใจเลย Volvo นะครับ ดินดานนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเจาะได้เลย บุงกีนี่ ประมาณ 0.75 ลูกบาศก์เมตรครับ ไม่ถึงคิวนะครับ บุงกีเล็กกว่าโกเบ ได้ยังได้ยังอ๋ออีก ดง10 ล้อเลยครับ ได้ ไหวเปล่าอ่ะ รอชมนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวให้พี่โชกุนขึ้นก่อน ฟูโซโชกุน น่าจะ380แรงม้านะคันนั้นอ่ะ ตัวนี้น่าจะ24หรือว่า27ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เอา โอ้ไหวนะ ยอดเลยครับ โอ้โห ท้ายระเบิดด้วย น่าจะ27นะคันนี้ วิกเตอร์นะคันนี้น่าจะวิกเตอร์ครับ380แรงม้า เครื่องใหญ่ ใหญ่กว่า FXZ 360เอามานับตักดูสิใส่ไปแล้ว1ตักครับ โอ้ลงมาไงกรุ๊ปเลยครับ ตัวนี้รุ่นไหนนี่ ฟูโซ โชกุนหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเลิกงานแล้วมั้งนี่หันหัวกลับไปคืนแล้ว น่าจะจอดแล้วมั้ง เอาตักที่2ครับ3 4 5 6 7โอ้ โชกุนโชกุน ยกล้อหน่อยลูกเบ้8 ตักละ9น่าจะ12ตักครับ12 13 10 11โอ้11แล้ว12โอ้13ไปเลย ไปไหม13อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน13ยัง14เอา จัดไป15ไป นี่14แล้วนี่14 14ตัก โอ้15ตักนะพี่น้อง15ตักจะไปหรือเปล่า15โอ้ยังนะพี่น้อง น่าจะโอ้15ตักครับ ไป ไหวไหมไหวไหม โค้งหักศอกซะด้วยสิ380เอาอยู่ไหม เอาอยู่เอาอยู่ ว้าว้าโอ้โหไม่ไหวครับ โค้งหักศอกแล้วก็เจอดินหนืดด้วยนะพี่น้อง ตั้งหลักก่อนนี่ครับ ถ้าทางตรงไม่น่าจะมีปัญหาครับ โอ้หมอบแล้วนี่ หมอบแล้ว สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ โอ้ ขึ้นบ่อชันพอสมควรครับ เลิกงานแล้วครับผม5 โมงแล้ว ลูกพี่แกเดินมาทำอะไรเนาะตรงนี้เปิดน้ำหรือเปล่า ข้างล่างนี่น้ำสวยมากเลยครับ สีดุดันดีครับ Volvo โอ้น่าจะมาปิดน้ำครับ เทียบกับ SK 200 รุ่น 10 นี่ Volvo นี่ดุจริงครับ ใบแท็กนี่เล็กกว่า 200 รุ่น 10 เล็กกว่า 10 เซนนะครับ 200 รุ่น 10 นี่ 80 เซน พี่แกเดินมาปิดน้ำ สวัสดีครับ อันนี้บ้านอะไรตรงเนี้ย
บ้าน ดอนหวายครับ
ฮะ
ดอนหวาย
ดอนหวาย โอ้นึกว่าบ้านนากลาง FC นี่ มาทำอะไรนี่ อ๋อจะเดินขึ้นตรงนี้เลยเหรอ หรือว่ามาดึง slope อ้าวทำไมรู้ว่าพี่มาเนี่ย ทำไมรู้ว่าพี่มา อ๋อ <laughs> ดูช่องพี่ตลอด โอ้น่าจะมาดึง slope โอ้ สงสัยจะเดินขึ้นมาเนี่ย จริงไหมนี่ โอ้ จริงเนี่ย โอ้ จริงเหรอ พี่เอาจริงเหรอ โอ้ โอ้โห ไม่เซียนไม่ทำนะ นี่ต้องเซียนจริงๆครับถึงจะกล้าทำแบบนี้ โอ้ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ยอดเลยครับ โอ้โห ยอดเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ กดไลค์เลยนะครับ คนขับ Volvo คันเมื่อกี้นะครับ เดินมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เกลี่ยดินลงนะครับแล้วก็ลุยขี้ตมมาเลย แล้วก็เดินขึ้นมาแม่ โอ้โหนี่ถ้า ไม่เก่งจริงอ่ะไม่กล้าขึ้นนะเนี่ย ถ้าไม่ฝีมือจริงๆนี่ บางทีอาจจะมี ไหลลงไปก็ได้นะเพราะว่าใบแท็กนี่เปื้อนแต่โคลน โอ้ ก็ยังว่าแล้วครับประสบการณ์สูงครับ ประสบการณ์เยอะนะครับ ชันมากครับ ไม่แรงตัวเดินไม่แรงเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ อันนี้ชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ชื่อดิฟครับ
ดิฟ
ครับ
น้อง
โดมครับ
โดมดิฟโดมไป <laughs> พี่ก็จะกลับเหมือนกัน
ครับ
เอายกล้อหน่อย <laughs> เออ